เราจะเห็นได้ว่าสถาบันแห่งชาติและ สถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพุทธศาสนาเนี่ยเกี่ยวโยงกันมาตลอด ไม่ว่าจะเปลี่ยนราชธานีเปลี่ยนราชวงศ์ใดก็ตามในพื้นแผ่นดินนี้ไม่เคยเปลี่ยนพุทธศาสนาไปจากใจ จนได้ตราลงไปเป็นกฎมนเทียนบาน ว่าพระมหากษัตริย์บนพื้นแผ่นดินนี้จะต้องนับถือพุทธศาสนา เป็นพุทธมามกะเป็นโชคดีของพวกเรานะ ประเทศอื่นไม่เป็นอย่างนั้น อย่างประเทศอินเดียอาตมาจะขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเมื่อพระเจ้าอโศกผู้ทรงธรรมยิ่งใหญ่ ได้สวรรคตไปลูกของพระเจ้าอโศก สามชั่วคนเท่านั้น พระเจ้าอโศกลูกของท่านไปบวช เป็นพระอรหันต์หมดเหลือเจ้าชายองค์หนึ่งได้ของราชที่ไปบวชเป็นพระอรหันต์นั้นเพราะว่า ท่านสร้างวัดสร้างวิหารใน 84,000 แห่ง ศรัทธามาก เมื่อสร้างเสร็จได้ไปถามพระโมคคัลลีบุตติสเถระว่าผมได้สร้างมามากมายก่ายกองขนาดนี้สร้างวิหารสร้างวัดวาอารามมามากขนาดนี้ผมได้เป็นญาติในศาสนานี้หรือยังชื่อว่าเป็นธรรมทายาทผู้รับมรดกทางธรรมหรือยัง พระโมคคัลลีบุตติสเถระบอกว่ายังเลยมหาบพิตรยังอีกไกลมาก แม้พระองค์จะสร้างวิหารตั้งแต่พื้นแผ่นดินเนี่ยต่อกันไปจนถึงภวคพรหม หรือจะสร้างไว้ทั่วทั้งจักรวาลเนี่ย ก็ยังไม่ชื่อว่าท่านได้เป็นธรรมทายาทเป็นศาสนทายาท แต่ถ้าท่านอยากเป็นศาสนทายาทท่านอยากจะเป็นธรรมทายาทท่านจะต้องบวช ประพฤติธรรมถ้าอย่างนี้ชื่อว่า ธรรมทายาทศาสนทายาท ดีกว่าสร้างอะไรต่ออะไรแต่พวกเรามองไม่เห็นเป็นรูปธรรม หรือมิฉะนั้นพระองค์มี พระโอรสพระธิดาให้โอรสให้ธิดานั้นบวชนั่นแหละเรียกว่าสันตานังสืบต่อ พระศาสนา คาลนังทรงไว้ซึ่งศาสนา หลังจากนั้นเมื่อศึกษาเข้าใจแล้วจะได้ วิถารนังเผยแพร่ให้ขจรกระจายไปอย่างนั้นจึงชื่อว่าเป็นธรรมทายาทเป็นศาสนทายาทพระเจ้าอาโศกก็ได้มาปรึกษากับพระราชโอรสราชธิดาบุคคลเหล่านั้นล้วนแต่มีบุญญาบารมีที่สั่งสมมาหลายภพหลายชาติอย่างเจ้าชายมหิน เจ้าหญิงสังฆมิตาได้ยินพ่อบอกอย่างนั้นกราบเลยยกมือท่วมหัว ลูกปรารถนามานานแล้วก็พากันบวชได้เป็นพระอรหันต์ และลูกโอรสองค์สุดท้ายให้ปกครองแผ่นดิน ปกครองแผ่นดินมาได้3ชั่วสมัย อยู่ในธรรมอย่างที่พ่ออย่างที่อัยกาธิราชกระทำ พอมาถึงสมัยหลาน หลานนี่ดูนะพวกเรานี่เป็นอย่างไรคล้ายๆกับเมืองไทยเราทุกวันนี้ปากก็บอกว่าถือพุทธ แต่เวลาเราทำนั้นมันไม่เป็นพุทธมาถึงหลาน ผู้ที่เป็นหลานนี้ได้ รับมูลธาพิเศษเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ก็กลับคืนไปนับถือศาสนาพราหมณ์ นับถืออย่างไรศาสนาพราหมณ์ก็บอกว่าถ้าจะมีงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่มูรธาภิเษกเนี่ย จะต้องบูชาด้วยมหายันห้าจึงจะมีเดชมีอำนาจ มหายันห้ามีอะไร อสเมทังปุริสเมทังสัมมาปาสังวะชะเปยยังนิรักขรังอเชรกาจคาโวจาวิวิทายตหัญญเรเอตังสัมมกตายันยังอุปยันติมเหติโนเราไม่ได้สวดกันมานานแล้วก็พากันลืม เขาเรียกว่ามหายันห้าฆ่าคนบูชา ฆ่าช้างฆ่าม้า บูชา สัมมาปาสะฆ่าสัตว์ทุกชนิด ที่จับมาได้ด้วยบ่วงด้วยแร้ว ปาสะแปลว่าบ่วง ถ้าจับมันไม่ได้จากบ่วงก็ไปเอามันมาที่เขาเลี้ยงแล้วโยนเข้าไปในบ่วงแห่งไฟ ก่อไฟขึ้นแล้วก็ทำเป็นบ่วง มัด เหล็กเป็นบ่วงไม้เป็นบ่วงเอาน้ำมันเอาผ้าพันเอาน้ำมันใส่ไฟจุดแล้วก็โยนสัตว์ในมัดโยนลอดบ่วงไฟเข้าไปสู่กองไฟ สัมมาปาสะ วชะเปยยะดื่มเพื่อพลัง ต้องให้ได้กินเหล้าเมายา จึงบอกว่าคาเมคาเมสตังกุมภาเมไลยจะสุรายจะ ทุกหมู่บ้านบ้านละร้อยไหร้อยไหซึ่งสุราเมรัยต้องตั้งไว้ ในงานฉลองมูลธาภิเษก มวลติบาทเนี่ย ตรงนี้ก็ว่าดื่มเพื่อพลังจึงได้บุญ หลังจากนั้นนิรักขละถอนลิ่มหัวใจอะไรคือลิ่ม หิริความละอายแก่ใจอย่าให้ใจมีความละอายถอดความละอายออกอันเป็นลิ่ม ผัวใครก็ตามเมียใครก็ตามลำวงการกุศลฟ้อนเกี่ยวกันล้วนควรมวนไปโลด คู่มือเนี่ยเฮาเอาบุญแนวนั่น เฮาบ่ได้เอาบุญในศาสนาว่าแต่เอาบุญ ขันจังซี่ชื่อว่าบุญในเขตพุทธศาสนา แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้เอาแล้วบ่ได้บุญเผาเวทบุญกฐินเฮาเป็นจังได สัมมาปาสะดีบอ นิรักขละฟ้อนเกี่ยวกันตากแดดสูบเซาเป่าลมใหญ่กระโพกโยกเอวมวนปานยังเถ่าก็บ่เป็นเถ่าบาดเนี่ย ปานคนหนุ่ม นั่นน่ะเป็นบุญนอกศาสนา หลานพระเจ้าอโศกเรียกกิจกรรมอันนี้คืนมาในงานฉลอง พระสงฆ์องค์เจ้าที่มั่นในธรรมก็เข้าไปเตือน มหาบพิตรราชสมภารการกระทำเช่นนี้ชื่อว่าไม่ได้เจริญรอยตามพระราช ประเพณีของราชอัยกาธิราชเจ้า ในขณะที่กำลังเมาทั้งสุราเมาทั้งอำนาจตรงเนี้ย โกรธอย่างใหญ่หลวงประกาศมหาชนก็ไปเผาวัดทันทีวันเดียว 6,000 วัด หลังจากนั้นประกาศให้ตัดหัวพระหิ้วมาให้จะให้หัว100 ดีนา นั่นสมัยพระเจ้าบุปผามิตรหรือว่าปุษยมิตรหลานของพระเจ้าอโศก พระอยู่ในบรบัตเนี่ย แต่กระเจิดกระเจิงขึ้นภูเขาหิมาลัยวัดห้างไปหมดเลยชมพูทวีปสมัยนั้น หลังจากนั้นพุทธศาสนาก็สั่นคลอนสั่นคลอน ต่อมาไม่นานนักก็มาถึงสมัยขุนสมัยพระเจ้าสาสังกา มีอำนาจมากในอินเดียถือศาสนาอื่น ประกาศ ปราบชาวพุทธแม้แต่ต้นโพที่พระพุทธเจ้าเราตรัสรู้ก็ไปโค่นทิ้ง โค่นไม่พอขุดราก ไฟเผาเพราะชาวพุทธมากราบมาไหว้ต้นโพต้นนี้โค่นทิ้ง เมื่อโค่นต้นโพทิ้งแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงกระอักเป็นเลือด แล้วก็ตายไปคงจะบาป ต่อมาต้นโพต้นนี้ก็มางอกขึ้นมาใหม่ คือพระเจ้าแผ่นดินฝ่ายชาวพุทธกลับไปตีโต้กลับคืนมา แล้วพระองค์ก็น้อยอกน้อยใจนอนลงในหลุมโพบอกว่าถ้าต้นโพต้นนี้ไม่งอกคืนมาข้าพเจ้าจะขอตายจงฝังข้าพเจ้าไว้ในหลุมโพนี้ ชาวบ้านร้องห่มร้องไห้ทั้งเมือง เอาน้ำนมผสมน้ำมารดมาราด 6-7 วันต้นโพออกงอกมาตามรากเองทุกวันนี้ต้นโพที่เราเห็นอยู่ที่อินเดียนั่นหลานเหลนของมัน นั่นเราจะเห็นต่อมาก็มาถึงยุคขุนทัพบักตยาขานจิ ตรงนี้ยกทัพเข้ามาบุกเขามหาวิทยาลัยนาลันทาพระตายไปหลายหมื่นองค์ ปานจูทั้งต่อ เป็นว่าพุทธศาสนาเราก็หมดสิ้นหมดสิ้นไปเพราะหมดอำนาจกษัตริย์ผู้ถือพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าประเทศใดก็ตามที่มีพุทธศาสนาและพุทธศาสนาหมดไปนั้น พึงรู้เถิดว่าสาเหตุใหญ่ เกิดมาจาก กษัตริย์เมืองนั้น ไม่เอาใจใส่ต่อพระศาสนาเปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่นเสียหรือมิฉะนั้นกษัตริย์หมดอำนาจในแผ่นดินนั้นเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ระบบการปกครองใหม่ขึ้นมาไม่มีอำนาจเข้าไปเชิดชูพุทธศาสนาพุทธศาสนาก็หมดไปเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ละเอียดอ่อนไม่นิยมอำนาจไม่มีการบังคับ มีแต่ความเมตตาปราณีเป็นเหตุให้ศาสนาอื่นถ้าศาสนาอื่นมามีอำนาจในแผ่นดินนั้นพุทธศาสนาก็หมด เนี่ยอาตมาพูดถึงสถาบันพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์ที่เป็นมาในอดีตในอินเดียก็ดี ในศรีลังกาในพม่าในลาวในเขมรในเวียดนาม เราจะเห็นได้ชัดว่าประเทศศรีลังกาประเทศพม่าประเทศเขมรประเทศลาวประเทศเวียดนามเหล่านี้กระทบกระเทือนทางการเมือง ประเทศเวียดนามประเทศเขมรประเทศลาวตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสไม่ได้ถือศาสนาพุทธก็มาเบียดเบียนไม่เอาใจใส่สนับสนุนพุทธศาสนากีดกันทำลายทุกๆด้านพุทธศาสนาก็ทรุดโทรมลงทรุดโทรมลงเขมรก็เหมือนกันซึ่งยิ่งใหญ่มากไทยนี่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูปราสาทนครวัดนครธมปราสาทบันไทยสมา ปราสาทต่างๆนั้นล้วนแต่สร้างบูชา พุทธศาสนาในคติมหายานและศาสนาพราหมณ์ผสมกัน พวกซาก พุทธสถานเทวสถานอันยิ่งใหญ่ไม่มีที่ไหนเกินที่เมืองเขมร แต่เมื่อถูกชนต่างชาติต่างศาสนาเข้ามาปกครองแล้ว เขาก็หมดโอกาสที่จะสนับสนุนที่จะนับถือที่จะจัดกิจกรรมนั้นๆได้เขาก็ทรุดโทรมไป ประเทศลาวของเราเนี่ย45 ปีที่ตกเมืองเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสพุทธศาสนาก็ทรุดฮวบในที่สุดประเทศเหล่านี้ก็หมดอำนาจกษัตริย์ กษัตริย์ก็หมดไปหมดไป ประเทศพม่าก็เหมือนกันประเทศศรีลังกาตกเป็นเมืองขึ้นคนต่างศาสนา448 ปี เปลี่ยนหน้ากันเข้ามาตั้งแต่โปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษ พี่น้องทั้งหลายที่อาตมาพูดถึงต่างประเทศให้ฟังเนี่ยเพื่ออยากจะให้ท่านได้รู้ว่าสถาบันพุทธศาสนาประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นอย่าง